สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ กลับไปทำงาน วันหยุดก็มาค่ะ วันอาทิตย์ก็จะกลับ วันนี้กลับเร็วหน่อยเพราะว่าต้องไปธุระนิดนึง มาดูข่าวว่า PiM PiiM ได้อะไรกลับบ้างนะคะ เยอะแยะค่ะ นี่เลยสิ่งที่ได้ กล้วยนะคะ กล้วยจากสวน มันม่วง ตะกี้แหละ แม่ปอกให้ ถั่วก็จากสวนเหมือนกัน มีความแดดมากเลยค่ะเพื่อนๆ แบบว่าโอ้ยเหมือนไม่ใช่หน้าหนาวเนาะเพื่อนเนาะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหม แต่ที่บ้าน PiM PiiM นี่คือแดดสุดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวขับรถนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะถึงตัวจังหวัดนะคะ เพื่อนๆคะพอดีว่า PiM PiiM เปิดเพลงในรถนะคะ มันติดลิขสิทธิ์เพลงอะเนาะเพื่อนๆเนาะ มานึกได้ก็อีกประมาณ5กิโลจะถึงตัวจังหวัดนะคะ มาคิดได้เอ้าตายละ เปิดเพลงทำไมเนี่ย ก็คิดว่าจะเปิดเพลงคลอไปเบาๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ชื่นชมบรรยากาศสองข้างทางไปกับ PiM PiiM นะคะ <laughs> ไปค่ะ เดินทางไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว PiM PiiM บรรยายทีหลังก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เดินทางกันต่อเลยค่ะก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสีคราม ก็อีกสักพักนะคะ ก็จะเห็นทางขวามือค่ะ เขาก็จะมีการลงแขกปลูกหอมแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ยังมีประเพณีการลงแขกให้เห็นได้อยู่นะคะ ก็มาถึงอีกหมู่บ้าน ที่ถัดจากหมู่บ้านของ PiM PiiM แล้วค่ะก็ห่างออกมาจาก หมู่บ้านของ PiM PiiM ประมาณโลนิดๆนะคะ ก็ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะหอมแดงที่ ปลูกมาได้สักพักแล้วแหละเป็นต้นขนาดนี้นะคะ เนี่ยถ้าเขาเกี่ยวข้าวออกหมดนะคะเพื่อนๆมันจะเต็มไปด้วยแปลงที่เขาปลูกหอมตะกี้ค่ะ เขียวขจีไปหมดเนาะ ซึ่งปกติมันก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นๆ จะเข้าหน้าหนาวประมาณนี้ค่ะหอมนี้จะสวยเลยเดี๋ยว PiM PiiM จะมา อัปเดตให้ดูนะคะถ้าถึงช่วงนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ รถคันนี้ที่เพิ่งแซงไปเขาขับ ตามหลัง PiM PiiM นานมากเลยค่ะเขาคงคิดว่าขับช้าจุงอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ <laughs> เขาไม่รู้ว่า PiM PiiM ขับช้าเพราะว่า PiM PiiM ต้องถ่ายคลิปนะคะนี่ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะที่ ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวทุ่งรวงทองเนาะเพื่อนๆ ก็สวยงามค่ะ วิวชนบทนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ดูจนเบื่อแล้วก็คงไม่ว่ากันเนาะ ขับไม่เร็วนะคะค่อยๆขับไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยสองข้างทางตรงนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะที่มันจะออกดอกสีม่วงๆอะค่ะ มันจะออกดอกช่วงหน้าหนาวเหมือนกัน ถ้าช่วงมันออกดอกเดี๋ยว PiM PiiM จะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มาถึงบ้านแก้งแล้วค่ะจะเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลนะคะ ก็ทางฝั่งขวามือก็จะไป แม่น้ำมูลจะไปทางอำเภอราศีสไลยนะคะฝั่งซ้ายก็จะไปทางอุบลนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมี แพที่จะให้นั่งนะคะที่หลังคาเขียวๆเหลืองๆแดงๆอะค่ะตะกี้ก็จะเป็นแพที่ เขา มานั่งรับประทานอาหารกันส้มตำปลาเผากุ้งเผา อะไรก็ว่ากันไปนะคะช่วงหน้าร้อนนี้จะมี คนมาเที่ยวเยอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ย PiM PiiM ชอบวิวตรงนี้นะคะ วิวตรงนี้จะสวยค่ะ แต่ว่าไหลทางนี้จะสูงนิดนึงเนาะ เนี่ยเพื่อนๆลองมองลงไปนะคะจะสูงเลยค่ะ เนี่ยมอเตอร์ไซค์ขับชิลมากเลยค่ะ <laughs> PiM PiiM ก็ไม่แซงเขานะก็ขับตามหลังเขาไปเรื่อยๆเพราะว่า PiM PiiM ก็ขับไม่เร็วอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำนะคะเพื่อนๆมันก็จะมี ดอกบัวบัวหลวงอะค่ะที่เป็นดอกสีขาวดอกสีชมพู เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ช่วงก่อนเนี่ยที่เขายังไม่มีการขุดลอกหนองเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะมีเรือที่ชาวบ้านเขาเรือที่ใช้ไม้พายเอาอะค่ะ พายเรือแล้วก็หาปลา หว่านแห ตกเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลางแม่น้ำ สวยนะแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วค่ะ พอความเจริญมาวิถีชาวบ้านก็ หายไป ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยรถตรงนี้ก็สวนมาหลายคันเลย ข้างหน้านะคะเพื่อนๆสองข้างทางอะค่ะมันก็จะมี เพิงเล็กๆเนาะ เนี่ยเป็นระยะระยะนะคะมาดูกันค่ะว่าเขาขายอะไร เนี่ยค่ะ แทนแทนแทนขายอะไรคะ ขายแตงโมจ้า โอเคค่ะนี่ก็ เป็นทางโค้งนิดนึงค่ะ อีกประมาณ10กิโลถึงตัวจังหวัดนะคะเพื่อนๆ ถึงตรงนี้แล้วค่ะที่ PiM PiiM นึกได้ว่าเอ้า เปิดเพลงมาตลอดทางเลย <laughs> ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยอีกประมาณ10กิโล นึกได้ก็ไม่สายเนาะเพื่อนๆเนาะก็มาบรรยายให้เพื่อนๆฟังทีหลังก็ได้เนาะเพื่อนๆค่ะ
อีกประมาณ5กิโลค่ะ ข้างหน้านะคะเพื่อนๆมันจะมีทาง ที่รถเขากำลังเลี้ยวเข้าไปอะค่ะมันจะเป็นทางเลี้ยวเข้าไปพระธาตุเรืองรองนะคะเพื่อนๆซึ่งเนี่ยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่สำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะห่างไปประมาณสัก 3-4 กิโลเนี่ยค่ะก็จะถึงพระธาตุเรืองรองละไม่ไกลค่ะ มีสุนัขข้ามถนนหนึ่งตัว เขากำลังจะทำขยายถนนนะคะเพื่อนๆก็เห็นทำมาได้ประมาณ2 เดือนแล้วมั้งคะ ยังไม่เสร็จค่ะ โอเค ใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านทางขวามือนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นร้านสุธีโภชนานะคะก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อค่ะของจังหวัดศรีสะเกษเนาะเพื่อนๆอาหารประเภทปลานะคะปลาแม่น้ำเนี้ยค่ะเพราะว่า เรามีแม่น้ำมูลเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ข้างหน้าจะเป็นสามแยกนะคะเลี้ยวซ้ายจะเข้าตัวจังหวัดนะคะเลี้ยวขวานี่จะไปทาง บิ๊กซีเนาะอำเภออุทุมพร จังหวัดสุรินทร์ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายกันนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าตัวจังหวัดไปอุบลประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ผ่านปั๊มน้ำมันเนาะเพื่อนๆก็จะไปช่วงนี้จะตรงนี้จะเป็นชุมชนสะพานขาวนะคะเพื่อนๆอันนี้คือแยกศาลากลางนะคะเพื่อนๆศาลากลางอยู่ทางซ้ายมือค่ะตรงไปหน่อยตรงสี่แยกไฟแดงนู่นก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะคะเลี้ยวขวาไปทางโรงพยาบาลค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆPiM PiiM ก็มาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะจอดรถเรียบร้อยค่ะโชคดีค่ะที่มีที่จอดรถ มันเป็นเขตของทางราชการอะเนาะเพื่อนๆเนาะ PiM PiiM ก็คงจะ ไม่ขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะ <chuckles> ด้วยติดที่กฎเกณฑ์เนาะเพื่อนๆเนาะโอเคค่ะ ก็คงต้องขนของขึ้นที่พักก่อนเนาะเพื่อนๆก็ คงต้องจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อย่าลืมเนาะเหมือนเดิมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้PiM PiiM นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ